วันนี้วันนี้มีใครเตรียมของอะไรมาบริจาคให้น้องๆบ้างครับมีไหมฮะ มีไหมอ่าถ้าใครได้โต๊ะนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวเราก็จะส่งมอบให้เจ้าหน้าที่แล้วก็เอาไปแจกจ่ายให้กับน้องๆที่บ้านแห่งนี้กันนะครับผม อ่า อ่ะเริ่มกิจกรรม
เอาของพี่บอยก่อน
เอาใครเอาของมากกี้ก่อนยกมือขึ้น เฮ้ยไม่มีคนอยากได้ของนายเลยวะ การที่ นางร้ายสายลับมัน on air อยู่นี่ไม่ได้ช่วยอะไรเลยเนี่ย
ไม่ใช่สิ
ไหนมีใครดูนางร้ายสายลับบ้างฮะ เอ้าแล้วทำไมไม่เห็นอยากได้ของมากกี้เลยอ่ะ
โอ้ยปีหน้าจัดกับพี่ปีเตอร์ดีกว่า
ข้าว่าจะไปจัดข้ามช่องคู่มินเหมือนกันนะ เงื่อนไขของคนที่จะขึ้นมานะฮะใครที่มีของที่ผมพูดครบนะฮะให้ยกมือขึ้นแต่ว่าห้ามวิ่งขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมจะเป็นคนชี้เองตกลงไหมฮะ อ้าวเอาของผมก่อนนะ
ค่ะ
กติกาครับใครมีรูปคู่ผมกับมากกี้นะครับห้ารูปครับยกมือขึ้นครับผม ห้ารูปนะฮะเตรียมรูปให้เสร็จก่อนนะฮะแล้วยกขึ้นมาให้ผมดูครับอ่า ขอเป็นรูปเท่านั้นนะฮะไม่เอารูปมือถือนะครับผม อ่า อ้าวโหโหโห ก็ไม่อยากได้ตุ๊กตาก็ตามใจ อ้าวแล้วให้เหลือสามลูกก็ได้อ่ะ ใครมีสามลูกบ้างต้องเป็นผมคู่มากกี้เท่านั้นนะครับผมคู่มากกี้สามลูกมีไหม คุณติ่งใครอีกครับ
บอกความจริง
วันใหม่ค่ะเป็นแฟนคลับวันใหม่
อ๋อ
อินสตาแกรมคุณอะไรครับ ผมจะเปิดตอนนี้แหละ บอกความจริงมา
เอาจริง
เอาจริงครับ
B S U R I T A underscore L A W
ไม่ใช่ครับคุณติ่งใครครับ ติ่งใครอีกครับ
ทำไมเสียงสูงจัง
ไม่ค่ะ รักสองคน
ใครบ้างฮะ
ปกรณ์และราศีเท่านั้นค่ะ
นี่ ตอบดีไม่ได้แปลว่าได้ คุณติ่งใครครับ โทรศัพท์คุณมาดูสิ แน่ใจเปล่า คนนี้นะฮะผมไปสืบมาแล้วว่าเขาไม่ติ่งแค่สองคนนะคุณติ่งใครอีกครับ เฉลยครับเช่นท็อปจรณหรืออะไรอย่างนี้
มันแค่บังเอิญเจอ
อื
งานนั้นผมไม่ได้ไปนะ ติ่งใครบ้างครับ
โป๊ะ
ลงไปเลย คุณติ่งใครอีกครับ
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีแม่ มีเธอคนเดียวแหละที่ติ่งคนอื่น โอเคเอาวางของก่อนวางของเอาไม่ต้องวางก็ได้ถือไว้ก็ได้ครับกติกานะครับง่ายๆนะครับในฐานะที่คุณก็อย่างน้อยติ่งบอยปกรณ์บ้างนะครับผม คุณก็ต้องรู้ข้อมูลเกี่ยวกับ ผมบ้างนะฮะกติกาครับให้คุณพูดอะไรก็ได้นะครับเกี่ยวกับ ลมเสีย ครับ ใครพูดช้าพูดซ้ำตกรอบ โอเคไหมฮะโอเคไหมฮะพูดดังๆด้วยนะครับ พร้อมไหมครับ อะไรนะ ไหนเรามีคนช่วยนับด้วยนะฮะ วันใหม่วันใหม่มาช่วยนับหน่อยครับทำไมหนึ่งสอง หนึ่ง
บอย
หนึ่งสอง ไม่ทำงานเลย วันนี้ก็ไม่ต้องกินนมก็แล้วกัน อ้าว พร้อมไหมฮะหนึ่งสองสาม
เกิดเดือนสิงหา
ครับ
วันที่ยี่สิบจบเภสัช
ครับ ครับ
เป็นจุฬา
ครับ
หนวด
ต่อครับ ฮะ
ขยันยิ้ม
ครับผมต่อครับ
เกียน คุณหมอวี
ครับ
หล่อที่สุด
โอ้ย เราอะ เรากับพี่โป๊ปป่ะ ไม่ขอบคุณมาก ต่อ เกียร์ไปแล้วเกียร์รักโลกได้ไหมฮะ เอางี้ถ้าบอกเกียร์ที่สุดในจักรวาลเกียร์ที่สุดในบ้านก็ได้ใช่ไหมฮะ ได้ไหมไม่ได้เอาใหม่ให้โอกาสหนึ่งทีครับ ห้ามตอบหัวข้อเดิมๆนะครับแต่ถ้าถึงละครคนละเรื่องได้แต่ว่าห้ามบอกว่า ฮะ พวกเองอ่ะออกไปให้หมดเลย ต่อครับ
เขางาม
เอางามอ่ะ
พี่มาร์ค
พี่มาร์ค
ติดติดแฮพีท
ข้าไม่เคยติดนะเว้ย มันเป็นแค่ข่าวเข้าใจไหม ข้าเคยติดตอนข้าตัดผมผิดแสกแค่นั้นเอง แล้วเรื่องมันก็สามปีมาแล้วด้วย ต่อครับ
พี่ชายคนโต
อ้าว
จินราศี
ครับผม
ปากห้อย
เออ ตอนคิดเกมนี้นี่ไม่คิดเลยว่ามันจะทำร้ายตัวเองนะ ต่อครับ
เตะ
แปดครับ
พักบนตา
ครับผม
ชอบใส่รองเท้าสีแตน
อ่า ถึงเมื่อไหร่จะถึงจบเกมครับเนี่ยเพราะว่าผมกำหนดไว้ว่างานเริ่มบ่ายสามนะฮะเราก็เล่นเกมไปเรื่อยๆนะครับผมต่อครับ
นาฬิกาจีช็อค
อ่า
และต้นไม้
ครับ
friendly ที่สุด รัน รัน
อีรัน
กางเกงหนีน้ำท่วม
กางเกง
ชอบวิ่งรองเท้าแตะ
ชอบอะไรนะ
ชอบใส่รองเท้าแตะ
ครับผมใครๆก็ชอบใส่นะฮะ
มีน้องสาวคนเดียว
ครับผม
เป้ใบโต
เป้ใบโตครับผม
ชอบปวด
ชอบอะไรนะ อะไรนะมีเวลาให้สองวินะฮะ
ชอบจูจูดค่ะ
แหมคุณไม่เคยขี้เลยนะ ต่อฮะ
ใส่บ็อกเซอร์อยู่บ้าน
ใส่บ็อกเซอร์ ใครๆก็ใส่เลย เอาดูเอกลักษณ์กว่านี้ได้ไหมเนี่ย วันหลังข้าจะถอดกางเกงอัพอินสตาแกรมนะ ไอ้ ไม่จริงนะฮะโกหกนะฮะพี่โกก็รักเอาผมนะเอาต่อฮะ
ชอบใส่หมวก
ชอบใส่หมวกอ้าว เมื่อกี้ช่วยเจาะไมค์หน่อยดิโหไม่ช่วยทำงานเลยอ่ะ
อ่า สายลมสายลม